สวัสดีค่ะ topsib ทุกคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับขนาดของสิ่งต่างๆทั่วโลกกันมาบ้าง และอาจไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่พอลองเอาไปเทียบกับขนาดอีกสิ่งชัดๆ ถึงได้เห็นความแตกต่างว่ามันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราดูตัวเล็กเท่ามดได้ยังไง ไททานิคกับเรือ Oasis of the Sea ถ้าพูดถึงไททานิคหลายคนคงคิดว่าเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมล่ะ เพราะมันมีความสูง ห้าสิบสาม เมตร ยาว สองร้อยหกสิบเก้า เมตร และรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า สองพัน คน จึงไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นระดับตำนานที่ไม่มีใครโค่นได้ แต่ความใหญ่โตของนางตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อเทียบกับความใหญ่โตมโหฬารของเรือสำราญ Oasis of the Sea เนื่องจากมันเปิดตัวมาด้วยความสูงเกือบเท่าตึก ยี่สิบ ชั้น เพื่อรองรับผู้โดยสารมากกว่า หกพัน คน หรือ สาม เท่าของไททานิค โดยใส่ความบันเทิงไว้หลากรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโน ห้องโถงเต้นรำ โรงละคร และลานกีฬาด้วย ครบครันขนาดนี้จึงทำให้ตอนนี้มันขึ้นตำแหน่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว ถ้าใครคิดอยากจะไปกางแขนทำท่าเหินฟ้าแบบในหนัง ก็ต้องแน่ใจนะว่าไม่เป็นโรคกลัวความสูง เดี๋ยวจะหัวใจวายเอา แต่จะว่าไปแล้วความใหญ่โตของมันข่มรัศมีซะจนไททานิคกลายเป็นเรือของเล่นไปเลย อุ้งเท้าอินทรีฮาปีกับมือคน ถ้าใครได้เห็นเจ้านกสุดหล่อเหมือนในภาพยนตร์ตัวนี้แล้ว อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นตัวมัสคอตก็ได้ แต่ขอบอกว่านี่คือของจริง และอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด เพราะมันคืออินทรีฮาปี แค่ตอนมันกางปีกสองข้างก็มีความยาวถึง สองร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตรแล้ว แต่สิ่งที่น่าสะพรึงมากกว่าขนาดของมันก็คือ อุ้งเท้านี่แหละค่ะ เนื่องจากบางตัวมันมีขนาดใหญ่กว่ามือเราซะอีก เกิดมาไซส์ไม่เหมือนคนอื่นแบบนี้ ดังนั้นเหยื่อจึงมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย ไม่ว่าจะเป็นห่าน แพรรี่ด็อก ไปจนถึงลิง และแน่นอนว่าตัวที่จับได้ไม่มีทางรอด เพราะมันใช้อุ้งเท้าพิฆาตจัดการซะซีแง่แก่ไปเลย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเจอกันง่ายๆนะ เนื่องจากอินทรีฮาปีอยู่ในแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้เป็นหลัก โชคดีที่อยู่ใกล้ ไม่อย่างนั้นวันดีคืนดี เราอาจจะเป็นอาหารในยามหิวของพวกมันก็ได้ หรือ หัวใจวาฬสีน้ำเงินกับคน รู้กันไหมคะว่าสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร ปิ้งปอง วาฬสีน้ำเงินนี่เองค่ะ โดยมีลำตัวยาวประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมตร หรือเท่ากับรถบัสไซส์ปกติมาเรียงต่อกันเกือบสองคัน นอกจากจะตัวใหญ่แล้ว ใจก็ใหญ่ตามด้วย แค่หัวใจของมันอย่างเดียว ก็มีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม หรือเกือบเกือบเท่ากับขนาดของวัวนมตัวหนึ่งเลย ใหญ่เวอร์ นั่นจึงไม่น่าแปลกใจที่แม้เราจะอยู่ห่างจากเจ้าปลาวาฬสีน้ำเงินถึง สาม กิโลเมตร ก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของมันกำลังเต้นตุบตับตุบตับ นั่นเป็นเพราะว่ามีการสูบฉีดของหัวใจมากถึงครั้งละ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตร และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ขนาดของหลอดเลือดหัวใจ เอออร์ตายังใหญ่มาก จนมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราแทบจะขังเข้าไปเล่นข้างใน เหมือนกับว่ากำลังผจญภัยในอุโมงค์มหัศจรรย์ ก็อย่างว่าล่ะนะ ถ้าตัวใหญ่แต่ใจเล็กก็เสียชื่อผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกหมดสิ ดวงจันทร์แทนที่ด้วยดาวเคราะห์ดวงอื่น เคยคิดไหมว่าถ้าเกิดเราลองเอาดาวดวงอื่นมาแทนที่ดวงจันทร์จะเห็นดาวดวงนั้นเป็นยังไง ถ้านึกไม่ออกแล้วก็งั้นลองมาเริ่มกันที่ดาวอังคารกันก่อนเลย จริงๆก็แทบไม่ต่างอะไร พอเปลี่ยนเป็นดาวศุกร์ก็เริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่าไซเริ่มเปลี่ยนไป และหากยังรู้สึกไม่ตื่นเต้นพอ งั้นให้ดาวเนปจูนและดาวยูเรนัสทยอยขึ้นมาตามลำดับสิคะ จะรู้สึกถึงความใหญ่และสีสันที่ละมุนละไมขึ้นอีกเยอะเลย แต่พอถูกแทนที่ด้วยดาวพฤหัสเท่านั้นแหละ โลกตะลึงกันไปเลย เพราะไม่ใช่แค่ความใหญ่เต็มตาเท่านั้น ยังมองเห็นลวดลายบนพื้นผิวของมันด้วย ถ้านั้นยังรู้สึกไม่ว้าวพอ งั้นเจอไม้เด็ดอย่างดาวเสาร์กันสักหน่อย โดยมาพร้อมกับวงแหวนขนาดใหญ่ที่สุ่มเข้าใกล้โลกเราระยะเผาขน จนแทบจะเห็นฝุ่นละอองบนวงแหวนรอบนอกกันเลย ถึงนี่จะเป็นเพียงจินตนาการ หากเกิดขึ้นจริงๆ สงสัยโลกเราอาจจะถึงกาลอวสานแล้วก็ได้ พีระมิดแห่งกีซากับคน ถึงอียิปต์จะขึ้นชื่อเรื่องขนาดสิ่งก่อสร้างมากแค่ไหน แต่หากคุณเจอกับพีระมิดคูฟูในกีซา จะรู้สึกถึงความใหญ่เวอร์วังระดับสิบ เพราะแค่อิฐก้อนเดียวก็เกือบจะเท่าตัวคนแล้ว และนี่ใช้อิฐก่อสร้างพีระมิดแห่งนี้ไปทั้งหมด สองล้านกว่าก้อน นำมาเรียงกันจนได้ความกว้าง สองร้อยสามสิบ เมตร สูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร ซึ่งหากเทียบกับตัวคน พวกเรานี่แทบจะกลายเป็นมดตัวน้อยเลย ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะสร้างอะไรใหญ่ๆได้แบบนี้ พวกเขาต้องใช้เวลานานเกือบ ยี่สิบ ปี โดยต้องมีสัดส่วนที่เป๊ะเวอร์ ไม่มีการพังครืนลงมาให้เสียชื่อ ส่วนเหตุผลที่สร้างพีระมิดเป็นสามเหลี่ยมสูงขนาดนี้ เชื่อกันว่าอาจเป็นบันไดส่งกษัตริย์ฟาโรห์ขึ้นสวรรค์ได้ บางก็ว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ที่แผ่กระจายไปทั่วโลก ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลไหน แต่ที่แน่ๆ อย่าเผลอไปปีนเล่นแล้วกัน ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนแบล็คลิสต์ตลอดชีวิตเลยก็ได้ รูปปั้นนกสดายุกับอาคาร ลืมรูปปั้นที่คุณเคยเห็นมากันได้เลย เพราะนกสดายุจากอินเดียจะทำให้คุณอ้าปากค้าง เนื่องจากมันถูกเรียกว่ารูปปั้นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก แจ้งเกิดมาพร้อมกับความยาว หกสิบ เมตร และสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร ถ้านึกไม่ออกว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ลองเทียบกับอาคารข้างๆ และบ้านแถวนั้นดู จะรู้เลยว่าความอลังการดาวล้านดวงมันเป็นยังไง ศิลปินผู้สร้างโคตรนกยักษ์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือ ราจิฟแอนเชล ที่ทุ่มทุนแรงกายและฝีมือให้กับเจ้ารูปปั้นตัวนี้เกินร้อย โดยใช้เวลานานเกือบถึง สิบ ปี จนมีหน้าตาและขนาดอย่างที่เห็น ส่วนแรงบันดาลใจมาจากนกสดายุในตำนาน ว่าเป็นนกที่คอยปกป้องนางสีดาจากยักษ์ จนตัวเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ก่อนจะโดนตัดปีกแล้วล้มลงในท่านี้ ซึ่งถ้าเป็นของจริง ตอน landing ลงพื้น ฝุ่นคงตลบไปทั้งเมืองแน่ๆ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับคน ต้นเซโคยาเรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่จากธรรมชาติ เพราะมันโตได้โตดีจนกลายเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ มีพิกัดอยู่ในอุทยานแห่งชาติเซโคยาแคลิฟอร์เนีย และเรียกด้วยชื่อสุดเท่ว่านายพลเชอร์แมน การันตีความสูงใหญ่ด้วยเส้นรอบวง ตรงโคนต้นประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก เมตร และความสูง แปดสิบสี่ เมตร สูงขนาดนี้แงนคอจนสุดก็ยังมองไม่เห็นยอดเลย ก็แม้เล่นยืนเด่นเป็นสง่าขนาดนี้ทำเอาของรอบตัวดูเล็กจิ๋วอย่างกับแมลงตัวจ้อยกันไปเลย หลังจากผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบวงปีของมัน คาดว่าต้นไม้นี้น่าจะอยู่มานานแล้วประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ปีเห็นจะได้ และถูกมอบมงให้เป็นต้นไม้สูงที่สุดในโลกไปครอง นี่ถ้ามาอยู่ที่เมืองไทย สงสัยผ้าหลากสี แป้งต่างๆคงปะเต็มต้น พร้อมกับหัวหมูและเครื่องเซ่นอีกบานตะไทย ว่าแล้วก็ขอเด็ดๆ รางวัลใหญ่สักงวดหน่อยนะคะ ท่านนายพล ประตูของหอจดหมายเหตุกับเสาไฟด้านข้าง ปกติแล้วประตูทั่วไปมีขนาดใหญ่กว่าตัวคน หรือไม่ก็สูงกว่าคนเล็กน้อย แต่เชื่อว่าไม่มีใครสูงใหญ่เกินประตูของหอจดหมายเหตุที่อยู่ในวอชิงตันดีซี เพราะประตูมีความสูงถึง สามสิบเจ็ด เมตร กว้าง สาม เมตร และหนักข้างละประมาณ หกจุดห้า ตัน จากความสูงชะลูดขนาดนี้ทำเอาเสาไฟประดับสองข้าง ดูเล็กเหมือนกระถางต้นไม้ไปเลย ส่วนความหนักของมันไม่ได้เป็นเพราะลงของเอาไว้หรอกนะ แต่เป็นเพราะประตูสองบานนี้ทำจากทองสำริดแท้ๆ ความหนาถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร ส่วนเหตุผลที่ทุ่มทุนสร้างกันขนาดนี้ เพราะหอจดหมายเหตุเป็นสถานที่สำคัญที่เก็บเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติเอาไว้ ก็เลยต้องจัดหนักจัดเต็มกันอย่างนี้ ส่วนคนที่เปิดปิดประตูนี้ก็ไม่ใช่นักกล้ามรางวัลประกวดที่ไหน พี่รปภ.ประจำหอจดหมายเหตุนี้เอง โดยจะมาไขกุญแจเปิดตอนเช้า และล็อกประตูหลังปิดเวลาทำการ ใบพัดกังหันลมกับคน แน่นอนว่าเราไม่ได้หมายถึงกังหันทั่วไป แต่กำลังพูดถึงกังหันลมที่ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าในองค์กรขนาดใหญ่ต่างหากล่ะ ซึ่งกังหันลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น มีขนาดใบพัดยาว ห้าสิบ เมตร และหนักเกือบเกือบหกตัน โอ้โห นี่มันยาวกว่าสนามฟุตบอลอีกนะ ยิ่งมาเทียบกับคนหรือรถด้วยแล้ว ดูต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ว่าทั้งใหญ่ ยาว ขนาดนี้มีแรงพัดไหมเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วง น้ำหนักและขนาดไม่ใช่ปัญหา ที่สร้างมาไซส์เท่านี้ก็เพราะว่าจะช่วยผลิตพลังงานได้มากขึ้น โดยผู้ผลิตเขาเคลมมาด้วยว่าใบพัดสามารถหมุนได้เร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการเคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ทำให้พัดแรงลมขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างต่อเนื่อง จนได้พลังงานอย่างที่ต้องการ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการสร้างกังหันที่ใหญ่กว่านี้ไหม ถ้ามีแล้วก็ขอแบบที่ลมแรงๆ แบบพัดทีให้มาถึงเมืองไทยด้วยนะ เพราะตอนนี้บ้านเรามันร้อนตับแลบจริงๆ เต่ามะเฟืองยักษ์กับคน แค่เจอเต่าทะเลปกติก็น่าตกใจแล้วนะ ถ้าจะใหญ่ยักษ์จนทรายเป็นหลุมลึกขนาดนี้ บอกเลยว่าต้องรีบขอเลข เอ้ย ขอเข้าไปดูซะหน่อย แม้เต่ามะเฟือง มันจะขึ้นชื่อเรื่องไซส์พิเศษใส่ไข่อยู่แล้ว แต่ถ้าจะใหญ่กว่า สอง เมตร และหนักถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมแบบเจ้าตัวนี้ มนุษย์เราโดนทับเข้าสักที คงหนีไม่รอดแน่นอน ส่วนที่มาที่ไปของพี่เต่าตัวนี้ไม่มีใครรู้เลยว่ามาได้ยังไง แต่พอเข้าไปถึงได้รู้ว่าเป็นเต่า โดยอยู่ในลักษณะนอนคว่ำหน้าบนหาดคาเลล่าในสเปน ทีแรกก็คิดว่ามันขึ้นมาพักผ่อนเฉยๆ กลายเป็นว่ามันบายบายโลกนี้ไปแล้ว แต่ด้วยน้ำหนักและขนาดใหญ่กว่าคนเกินไปหน่อย จึงต้องใช้ปั้นจั่นขนมันออกไปแทน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ